บทที่ 38 จากฐานล่างสูงขึ้นมาถึงสันเขื่อนที่เรายืนอยู่นี้ ตามสถิติเขาบอกไว้ว่ามีความสูง 154 เมตร และความยาวของสันเขื่อนจากลูกโน้นมาจุดลูกนี้วัดตามส่วนโค้งได้ 486 เมตร นี่เราเพิ่งจะเดินมาหยุดได้ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับ กว่าจะถึงปลายเขื่อนด้านโน้น บางทีคุณรจนาไฉนจะรู้สึกว่าเมื่อย หรือจะเอารถขึ้นมาวิ่งดี ผมจะได้ไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาเสียก่อน แล้วคุณรออยู่ที่นี่ ต้องขออนุญาตด้วยเหรอคะ ครับ เขาไม่ยอมให้เอารถของเอกชนผ่านไปตามใจชอบดอก รออยู่ที่นี่เดี๋ยวเดียวแล้วครับ ผมจะขับรถมารับ น้ำเสียงของพ่อเลี้ยงพูนทวี แสดงออกถึงความห่วงใย เอาอกเอาใจอย่างชัดแจ้ง ไม่เฉพาะวาจาเท่านั้น แม้แต่สายตาของเขาก็บอกถึงความรู้สึกตรงกันคือ ใคร่จะทนุถนอมมิให้เท้าแตะพื้น ถ้าสามารถและมีสิทธิ์จะทำได้ รจนาไฉนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยทีเดียว ที่ปล่อยใจให้ซาบซึ้งในความเอื้ออารีของเขา อย่าเลยค่ะ จะต้องลำบากไปขออนุญาตเปล่าๆ มาเที่ยวอย่างนี้ถ้าไม่ลำบากเสียบ้างแล้วก็จะสนุกอะไรล่ะคะ อีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะมีคนขออนุญาตวันละหลายๆราย สงสารเจ้าหน้าที่เขาจะต้องเสียสมองสำหรับพิจารณาอนุญาต จนไม่เป็นอันทำงานทำการอะไรเลย แต่คุณต้องทนเมื่อย ทนร้อน ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันมีผ้าโพกผม เห็นไหมคะ แล้วก็มีขาไว้สำหรับเดินด้วย หญิงสาวอวดอ้าง แหม มองจากบนนี้ลงไปข้างล่างแล้วใจหวิวทีเดียวนะคะ พ่อเลี้ยง ถ้าชอบเขื่อนนี้ ถ้าขอบเขื่อนต่ำกว่านี้สักหน่อย ดิฉันเห็นจะไม่กล้าขึ้นมายืนชิดอย่างนี้แน่ๆ กลัวลมตีเอาตกลงไปเหลวแหลกอยู่ข้างล่าง พูนทวีหัวเราะท่าทางห่อไหล่อย่างหวาดเสียวของเธอ ถึงสูงๆอย่างนี้ ถ้าผมเมาพอตึงๆ หน้าก็คงไม่กล้ามายืนหน้า ถ้าผมเมาพอตึงๆหน้าก็คงไม่กล้ามายืนอยู่ดีนั่นแหละ ดูข้างนี้หวาดเสียว แต่ลองหันมาทางนี้สิครับ น้ำเต็มเปี่ยมเชิงเขาทีเดียว เหนือเขื่อนภูมิพลนี่ขึ้นไป เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำไงล่ะครับ น้ำที่ไหลมาตามธรรมชาติจากเหนือโน่น จะต้องมากักไว้ตรงนี้ทั้งหมด อ่างเก็บน้ำนี่จะเก็บไว้ได้ประมาณ 12,200 ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าปริมาณน้ำมากเกินกว่านี้ ก็จะได้รับการระบายออกทางอุโมงค์โน่น ดูสิครับ เขามีท่อระบายน้ำออกหลายทางด้วยกัน ใหญ่โตเหลือเกินนะคะ ครับแทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เป็นความคิดและฝีมือของมนุษย์ แต่ถึงจะสิ้นเปลืองทั้งเงินทั้งเวลาและแรงงานเขื่อนนี้ก็คงจะให้ประโยชน์หลายอย่างจนคุ้มค่านะคะ อ๋อแน่นอนล่ะครับไม่อย่างนั้นเขาจะทำมันขึ้นมาทำไมผลจากการลงทุนลงแรงครั้งนี้เขาจะผลิตกำลังไฟฟ้าได้ถึงปีละ 2,230 ล้านยูนิตโดยไม่เสียเชื้อเพลิงประหยัดได้อีกปีละ370ล้านบาท นี่เป็นตัวเลขที่น่ายินดีใช่ไหมครับนอกจากเรื่องกำลังไฟฟ้าเขื่อนนี้ยังมีประโยชน์ในด้านการชลประทานการคมนาคมทางน้ำและยังช่วยบรรเทาอุทกภัยได้ด้วย ทีนี้เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมใหญ่อย่างเมื่อ 2-3 ปีก่อนอีกละ ในระหว่างการอธิบายอย่างช้าๆน่าสนใจนั้นพูนทวีมิได้ใช้สายตาของเขามองเป็นประโยชน์แก่ตัวเองโดยการจับจ้องมองดูหญิงสาวที่เขาพึงใจ คงมองกราดไปตามจุดต่างๆอันเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์และเมื่อเขาเหลียวมองเธอหลังจากจบประโยคอันยืดยาวแล้วพ่อเลี้ยงหนุ่มจึงรู้ว่าคำอธิบายของเขากลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ไปโดยสิ้นเชิง รจนาไฉนก้มหน้าต่ำลง มองผิวน้ำอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่เหนือเขื่อนนิ่งอยู่ ท่วงทีกิริยาของเธอดุจรูปปั้นหรือไม่ก็กลายเป็นมนุษย์ที่ต้องสาปมิได้เคลื่อนไหว ต่างกันที่ว่าเมื่อพูนทวีปล่อยเวลาให้ล่วงไปตามสมควรแล้วหญิงสาวก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง คุณรจนาไฉน หญิงสาวสะดุ้งทั้งที่เขาออกปากเรียกอย่างแผ่วเบาและอ่อนโยนที่สุด เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ เปล่านี่คะ เธอปฏิเสธเงยหน้าขึ้นมองดูเขาด้วยแววตาอันแสนเศร้า คุณก็ยังอยากจะเดินต่อไปจนสุดเขื่อนด้านโน้นอีกไหม คุณเบื่อแล้วเหรอคะ เปล่าผมไม่เบื่อที่จะพาคุณไปทุกหนทุกแห่งตามแต่ใจคุณปรารถนาแม้ว่าคุณอยากจะเดินขึ้นไปถึงยอดเขาลูกโนนก็ตาม แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้ดีนี่นะว่าคุณหมดความสนใจกับเขื่อนนี้เสียแล้วถ้าคุณไม่อยากฝืนใจตัวเองก็ยอมรับกับผมเสียว่าผมเข้าใจได้ถูกต้อง เราจะได้กลับไปจากที่นี่ ไม่จริงค่ะโธ่ใครจะหมดความสนใจรวดเร็วอย่างนั้นคะ เราอุตส่าห์นั่งรถมาจากสุโขทัยทีเดียวนะคะ หญิงสาวพยายามปฏิเสธให้แลดูขึงขัง แต่พ่อเลี้ยงพูนทวีกลับยิ้มเหมือนยิ้มให้เด็กดื้อ ความเวิ้งว้างเปลี่ยวเปล่าของพื้นน้ำที่เราเห็นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเศร้าขึ้นมาโดยไม่ทันรู้ตัว และไม่มีสาเหตุ ผมเคยเป็นมาแล้วและคิดว่ากำลังจะเป็นแก่คุณเหมือนกัน มันเป็นอิทธิพลลี้ลับของธรรมชาตินะครับธรรมชาติกับจิตใจคนมักจะมีส่วนสัมพันธ์กันอยู่เสมอ ไม่ใช่ของน่าปกปิดเลยนี่ครับถ้าคุณกำลังรู้สึกอ้างว้างอยู่จริงๆก็ไม่สนุกแน่สำหรับการเดินฝ่าแดดฝ่าลมต่อไป จิตที่อ่อนแอย่อมทำลายกำลังกายให้อ่อนเปลี้ยนะครับ ว่าไงจะกลับไหม ถ้าคุณพูนทวีเห็นว่าควรกลับก็กลับสิคะ หญิงสาวตอบเสียงอ่อย พูนทวี ตกลงออกเดินทางกลับทางเก่าสิครับ พูนทวีบอกยิ้มยิ้ม เขาอดขันไม่ได้ว่าหญิงสาวผู้นี้ช่างดื้อรั้นเสียจริงๆทำปากแข็งปฏิเสธโดยไม่รู้ตัวว่าระหว่างการได้โต้เถียงกันคนละสองสามประโยคนั้น เท้าได้เดินกลับมาตามทางเก่าแล้วสองสามก้าวเป็นการเห็นด้วยกับจิตใจโดยไม่มีเงื่อนไข รจนาไฉนก้มหน้าก้มตาเดินจนกระทั่งถึงพลับพลาปลายสันเขื่อนซึ่งกว้างขวางและมีหลังคากันแดด พลับพลานี้สร้างขึ้นเป็นที่รับเสด็จในวันเปิดเขื่อนและคงทิ้งไว้เป็นสีสง่าณที่นั้น นับว่าพระบารมีปกเกล้าให้พสกนิกรได้อาศัยร่มเย็นเป็นสุข อย่างแท้จริง ฮะ วันนี้ร้อนจัง พูนทวีถอดหมวกออก ใบกลม หญิงสาวแก้ปมผ้าผูกผมออกมากระพือไล่ความอบอ้าวที่ได้รับมาสักครู่หนึ่งจึงเอ่ยเบาๆว่า พ่อเลี้ยงคะ ครับ คุณเห็นดิฉันสติไม่ดีหรือเปล่าคะ อ้าวแล้วกัน จริงๆค่ะดูตัวเองคล้ายกับคนบ้าควบคุมสติไม่อยู่อย่างนั้นแหละอยากมาเที่ยวแทบเป็นแทบตายมาถึงแล้วทำปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อจนคุณจับได้ คุณรจนาไฉน เขาเข้ามานั่งบนยกพื้นใกล้เธอ พูดเสียงเบาคล้ายปลอบโยนว่า อย่าลงโทษตัวเองอย่างนั้นผมจะทำให้คุณกลุ้มใจไปเปล่าๆคนเราจะเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมผมบอกแล้วว่าธรรมชาติอาจจูงใจให้คนเราเศร้าหมองและเบื่อหน่ายก็ได้ แต่ดิฉันไม่เชื่อว่าพ่อเลี้ยงจะเคยเป็นอย่างดิฉัน เธอแย้งเมินหน้าหนี พูนทวีหัวเราะ ผมเคยเป็นจริงๆนะ เคยเป็นเวลามีทุกข์ คนเราเวลามีทุกข์แล้วก็ควบคุมสติไม่อยู่ทุกคนนั่นแหละ แต่ดิฉันไม่มีความทุกข์อะไรนี่คะ รจนาไฉนเถียงหน้าเชิด ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิด ผมจะพลอยยินดีด้วยเป็นอันมาก คุณทำเสียงเหมือนไม่เชื่อดิฉัน หญิงสาวหันมาร้องอย่างฉุนเฉียว แล้วกัน ชายหนุ่มอุทาน พลางหัวเราะท่าทางกระฟัดกระเฟียดของหญิงสาว รจนาไฉนรู้ตัวว่าเธอออกจะแสดงอารมณ์เข้าใส่เขามากเกินไปเสียแล้ว ความจริงอันขุ่นมัวเศร้าหมองที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจ อาจจะเผยออกมาได้ เพราะอารมณ์ฉุนเฉียวก็ได้ พูนทวียังเป็นชายแปลกหน้าสำหรับเขาอยู่ หาควรให้เขารู้ซึ้งถึงขนาดนั้นไม่ เธอไม่แน่ใจว่าหากเขารู้ฐานะอันจอมปลอมของเธอเข้า ไม่ว่าฐานะของเธอการเป็นนางสาวหรือฐานะภรรยาของสหายเขา พูนทวีจะหัวเราะเธอหรือไม่ แต่ความรู้สึกของรจนาไฉนออกจะสายเกินไปจริงๆ เพราะพูนทวีมองดูเธอด้วยสายตาอันคมกริบ เต็มไปด้วยแววเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง โดยวัยและสภาพเท่าที่มองด้วยสายตาของคนภายนอกอย่างผม คุณไม่น่าจะมีอะไรมาทำให้เศร้าหมองเลยสักนิด แต่ผมอาจจะรู้ความจริงน้อยเกินไปก็ได้ อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณวางใจในตัวผมได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณมีทุกข์และปรารถนาเพื่อนปรับทุกข์ ขอให้คุณนึกถึงผมเป็นคนแรก ผมพร้อมที่จะเห็นใจคุณและพร้อมที่จะช่วยเหลือ หากคุณต้องการจริงๆนะ รจนาไฉน หญิงสาวหน้าซีดเผือดลงด้วยความสะเทือนใจ น้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เล้าโลมของเขาเรียกร้องความตื้นตันใจให้เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย อนิจจา ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เขาห่างเหินและใหม่สำหรับเธอเหลือเกิน แต่เขาก็ยังใจกว้างพอที่จะเสนอตัวเข้ามาเป็นมิตรสนิท เป็นมิตรแท้ที่จะรับอุปการะช่วยเหลือเธอ อย่างวางใจ ช่วยเหลือ เธอจะวางใจเขาได้สักเพียงไร ในเมื่อคนแวดล้อมใกล้ชิดตัวเธอแท้ๆยังหมางเมินดูหมิ่น ไม่ยอมตอบแทนความดีของเธอ แม้เพียงโดยการใช้สายตาแสดงความชื่นชม ขอบคุณค่ะ หญิงสาวตอบแผ่วเบา แต่ดิฉันยังไม่มีสิ่งใดจะรบกวนคุณดอกค่ะ พ่อเลี้ยงพูนทวี ผมไม่บังคับให้คุณรับผมไม่บังคับให้คุณรับผมไว้เป็นเพื่อนทุกข์เดี๋ยวนี้ดอก เพราะยังไม่มีสิ่งใดมารับรองว่าวาจาของผมตรงกับความจริงใจ คุณดูผมต่อไปอีกนานๆก็แล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ผมจะเตือนอะไรสักหน่อยคุณจะอนุญาตไหม เชิญตามสบายค่ะ ถ้าคุณแน่ใจว่าคำเตือนของคุณบริสุทธิ์ ผมแน่ใจเสมอว่าคุณจะเชื่อถือ หรือเปล่าว่า คำเตือนของผมบริสุทธิ์ พูนทวีล้วงบุหรี่จากกระเป๋าออกมาสูบ คุณรจนาไฉน ผมเคยได้ยินท่านผู้รู้กล่าวไว้ว่า ความทุกข์นั้นเหมือนกับฟองน้ำ ถ้าเราปล่อยมันไปตามเรื่อง ในไม่ช้า มันจะลอยตามกระแสน้ำเลยตัวเราไป แล้วแตกกระจายสลายตัวลงในที่สุด ตรงกันข้าม ถ้าเรายึดมันไว้ ครุ่นคิดถึงมันไม่รู้ส่างซา มันก็ไม่หายไปไหน วนเวียนอยู่ใกล้ตัวเรานั่นเอง มันไม่เป็นการดีเลยที่เราจะปล่อยตัวให้เป็นเหยื่อของมันอยู่ตลอดชีวิต ดิฉันขออภัยถ้าได้แสดงกิริยาอะไรออกมาให้คุณพลอยกังวลไปด้วย และต่อไปในไม่ช้าคุณจะรู้เองว่า กิริยาของคุณอยู่ในความกังวลของผมเสมอ ทีแรกที่คุณรับปากว่าจะมาเที่ยวกับผม ผมตื่นเต้นยินดีมากรู้ไหม ผมยินดีที่จะได้เป็นผู้นำความสนุกสนานชื่นบานมาสู่คุณ ผมยินดีทั้งๆที่รู้ว่า ความจริงแล้วคุณไม่ได้อยากมาเที่ยวเลย คุณมาเพราะคุณต้องการประชดใครสักคนหนึ่งต่างหาก รจนาไฉนเบิกตาโพลง อุทานอย่างตกใจว่า ดิฉันต้องการประชดใครคะ น้ำตาออกมาคลอเมื่อจบคำถาม และน้ำตาของเธอก็สร้างความพลุ่งพล่านฉุนเฉียวให้แก่พูนทวีอย่างยิ่ง เขาพลั้งปากออกมาว่า ปัดนะสิ คุณต้องการประชดปัด รจนาไฉนผงะ ทำปากขมุบขมิบ แต่ไม่มีคำใดลอดริมฝีปากออกมา คุณต้องการประชดปัด เพราะเขาเป็นตัวการคาดคั้นให้คุณมากับผม โดยตัวคุณเองไม่อยากมาเลยสักนิด คุณรู้ได้อย่างไรคะ ทำไมผมจะไม่รู้ ก็ปัดเองนั่นน่ะ บอกเป็นคนไปบอกผมให้มาชวนคุณ เขาไปบอกให้คุณมาชวนดิฉัน หญิงสาวอุทานเกือบไม่มีเสียง โอ้ ช่างร้ายกาจอะไรอย่างนี้ เขาเองสิ มาบอกดิฉันว่าคุณขออนุญาตเขาไว้ ผมไม่เคยขออนุญาตเขาไว้ก่อน ทวีพูดเสียงห้วนพูนทวีพูดเสียงห้วน ผมไม่บ้าพอที่จะทำเช่นนั้น จบบทที่ 38